Audio Jungle.
สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่วง Coffee Time with Bread นะครับ สำหรับวันนี้นะครับข้าพเจ้าก็ยังอยู่ในเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ทรงประทับอยู่ในจิตใจของเราเองผู้เชื่อหรือคริสตชนทุกคนนะครับเมื่อเราเองเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าใช่ไหมครับพระองค์ทรงสถิตมาอยู่ในจิตใจของเราและร่างกายของเราเป็นเหมือนพระวิหารเป็นบ้านที่พระองค์ทรงอยู่ เมื่อวานข้าพเจ้าได้พูดถึงห้องสมุดหรือห้องแห่งความนึกคิดใช่ไหมครับเป็นห้องแห่งความคิดที่เราเองอยากจะเปลี่ยนความคิดใหม่ที่ให้พระเจ้ามาก่อนให้คิดทุกอย่างผ่านทางมุมมองของพระคัมภีร์พระคำของพระเจ้าให้เป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยสำหรับวันนี้ครับข้าพเจ้าอยากจะชวนทุกท่านนะครับที่จะสำรวจดูห้องถัดไปครับที่จะสำรวจดูด้วยกันนะครับในวันนี้ก็คือห้องอาหารครับ ห้องอาหารเมื่อไหร่ครับที่เราจะไปห้องอาหารเมื่อเราหิวใช่ไหมครับเมื่อเราหิว เมื่อไหร่ครับเมื่อเราต้องการอะไรบางอย่างเติมเต็มในท้องของเราเพราะฉะนั้นห้องอาหารอาจจะเปรียบเหมือนกับ ห้องแห่งการเติมเต็มความปรารถนาครับ หลายครั้งครับที่จิตใจเราเศร้าหมองมีความสุข ขาดความสุขขาดสันติสุขมีความทุกข์เราอาจจะทำหลายๆสิ่งหลายอย่างเพื่อจะเติมเต็มให้เรารู้สึกมีความสุขรู้สึกแฮปปี้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เมื่อพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตของเรา น่าสนใจจะถามว่า บรรดาสิ่งเหล่านั้นที่เราทำเพื่อเติมเต็มความปรารถนาของเราเติมเต็มความต้องการของเราให้ชีวิตของเรารู้สึกเต็มอิ่ม อิ่มเอมนั้น มันอิ่มเอมจริงๆหรือ เป็นสันติสุขแท้จริงหรือเปล่าหรือเป็นเพียงแค่ความสุขชั่วคราวเท่านั้น ในพระคัมภีร์ใช่ไหมครับ มีพระคัมภีร์ที่พระธรรมตอนหนึ่งที่ตรัสว่า มีอาหารซึ่งเราเองไม่รู้จัก อาหารของ เราคือการกระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา พระเจ้าทรงทอดพระเนตรดูเราเองทุกคนพระองค์ทรงอยู่ในจิตใจของเราทอดพระเนตรดูเราแล้วตรัสว่า หาก ผู้เชื่อหรือคริสเตียนคนใดที่ปรารถนาอาหารที่ให้อิ่มเอมใจจริงๆ จงแสวงหาน้ำพระทัยของพระบิดาไม่ใช่ความสนุกสนานความต้องการหรือความพออกพอใจของตัวเจ้าเอง จงแสวงหาสิ่งที่ทำให้เราพอใจและสิ่งนั้นจะทำให้เจ้าอิ่มใจ หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าการที่เราเองจะอิ่มเอมในสันติสุขอิ่มเอมจริงๆจากทุกความปรารถนา คือการทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ไม่ใช่การทำตามใจของตัวเราเอง วิธีการของเราเติมเต็มได้แค่ความสุขเพียงชั่วครู่แต่วิธีการของพระเจ้าให้สันติสุขที่เป็นนิรันดร์ ไม่มีอาหารใดบนโลกใบนี้ที่ทำให้เราอิ่มได้ตลอดเวลา แต่น้ำพุของพระเจ้าจะทำรงชีวิตของเรา และชีวิตของเราเองจะอิ่มเอมในพระองค์ตลอดเวลา ขอให้เราเองที่จะลองใคร่ครวญดูนะครับว่าในการเติมเต็มความปรารถนาของเรานั้นมีอะไรที่เป็นที่ ชอบพระทัยของพระเจ้าอะไรเป็นน้ำพระทัยของพระองค์อะไรไม่ใช่อะไรที่ลดได้ ขอให้เราเองที่จะได้พบสันติสุขที่แท้จริงและจะอิ่มเอมกับพระเจ้าในทุกๆวันทุกๆช่วงเวลาครับและพบใหม่กันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ